สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเอาพี่พี่ครับผม สำหรับในคลิปนี้ผมก็มีแนวทางของหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาให้พี่ๆไว้พิจารณากันเอามาให้พี่ๆไว้ไปเป็นข้อมูลกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะครับผมเนาะก็มานำเสนอแนวทางของ เลขสองตัวนะครับผมเลขสองตัวบนล่างนะครับผมเนาะเหนือใต้เด้อพี่ๆเด้อสองตัวเหนือใต้นะครับผมเนาะพี่ๆหลายท่านก็คงจะเห็นไปแล้วล่ะบางท่านบางท่านก็เห็นแล้วนะครับผมเนาะในคลิปสั้นผมก็มาลงให้แล้วนะครับผมเนาะเอาแต่ว่าคลิปนี้ก็มาลงให้อีกที่นึงนะครับผมเนาะพี่ๆหลายท่านก็ยังบ่ทันเห็นอยู่ครับผมตัวพี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็ยังบ่เคยยังบ่เคยได้เห็นนะครับผมนะอ่าว่างวดที่แล้วมันจะเป็นจังไดนะครับผมนี่ มาเบิ่งกันชัดๆอีกที่นึงนะครับผมเนาะรอบนึงนะครับผมเนาะอ่าไม่เบิ่งย้อนหลังกันพร้อมสถิติงวดที่ผ่านมากันพร้อมนะครับผมเนาะเอามาเริ่ม เบิ่งกันเลยครับผมเนาะงวดงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ครับผมมาเบิ่งสถิติกันก่อนสองงวดเนาะพี่เนาะสักสองงวดครับผมนี่ งวดนี้ก็เข้าเห็นบ่ครับผมสิบเจ็ดมกราคมก็เข้าด้วยพี่เด้อเจ็ดเก้านะครับผมงวดนี้มาตรงเลยครับผมเนาะนี่ งวดนี้มาเข้าอยู่นี่เจ็ดเก้านะครับผมเนาะเอาเก้าเจ็ดเก้านะครับผมก็เข้าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับผมเนาะสิบเจ็ดมกราคมก็เข้านี่ก็เข้าครับผมนี่ก็เข้าล่างอีกแล้วแม่นบ่ครับผมแปดเก้านะครับผมเนาะเก้าแปดก็เข้าล่างอีกเด้อพี่เด้อบ่ครับผมเนาะเออ งวดวันที่สามสิบธันวาคมก็เข้าแม่นบ่ครับผมเนาะเก้าแปดนะครับผมเนาะเออ ก็เข้าล่างนะครับผมเนาะแปดเก้าเลขมันออกแปดเก้าอยู่นี่มันก็เข้าเก้าแปดนะครับผมเนาะนี่ก็ถือว่าแม่นนะครับผมสองงวดติดเลยเด้อพี่ปีเตอร์นะครับผมสองงวดสามงวดติดแล้วล่ะแต่ว่าผมบ่ได้มาลงให้ผมเพิ่งเอามาลงให้อันสองงวดที่ผ่านมานะครับผมเนาะกับเลขสองตัวเหนือใต้นะครับผมเนาะเอาตามกันต่อเลยเด้อพี่พีเตอร์สำหรับในงวดนี้นะครับผมเนาะให้พี่ๆเบิ่งไว้เป็นแนวทางกันอีกชุดหนึ่งนะผมสถิติก็น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับผมเนาะแนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะตัวผมก็ลงคลิปสั้นไปเบิ่งแล้วนะครับผมเนาะหลายท่านก็ยังบ่เห็นหรือว่าหลายท่านก็เห็นแล้วก็ตามได้นะครับผมเนาะผู้ใดเห็นแล้วก็ผ่านไปก็ได้นะครับผมเนาะถ้าผู้ใดยังบ่เห็นก็มาเบิ่งย้อนหลังกันก็พร้อมกันก็ได้อีกอีกรอบนึงนะครับผมเนาะนี่มาแล้วนะผมงวดนี้ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเนาะงวดนี้ ให้เด่นหากับเด่นสามนะครับผมเนาะเด่นห้ากับเด่นสามจับคู่หาให้กับหาหนึ่งหาสี่หาเจ็ดหาเก้านะครับผมแล้วก็สามกับสามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้าเอาพี่ๆว่ามีเลขตัวใดถึกใจบ่ สามกับมาแห้งอยู่เด้อพี่ๆเด้องวดนี้สามกับห้ากับมาแห้งนะผมแต่ว่าบ่รู้มันจะมามาตัวใดนะครับผมเนาะอยู่ในนี่ผมก็ว่ามันมี มันเป็นตะมาอยู่เด้อตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละนะครับผมเนาะเอานี่เด้อพี่ๆเด้อเบิ่งเอานะครับผมผู้ใดเคยโชคดีผู้ใดเคยมานับแนวทางชุดนี้อยากกลับไปเป็นแนวทางอีกงวดนี้ก็ลองเบิ่งนะผมเนาะ เอาฝากกดติดตามกดไลค์ไปนะครับผมกดแชร์ไปเด้อพี่ๆเด้อให้คนเห็นหลายๆก่อนหวยออกนะผมเนาะบ่แม่นหลังหวยออกมาแล้วก็แชร์ไปคนไปเห็นหลังหวยออกเดี๋ยวก็ว่าผมแม่นหลังหวยออกอีกนะครับผมเนาะนี่ตามนี้เด้อพี่ๆเด้อห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้า สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า กับเลขสองตัวเหนือใต้นะครับผมเนาะสองตัวเหนือใต้หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับผมเนาะนี่เอาเบิ่งไว้เป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่ปีเตอร์ทุกตัวเลขทุกแนวทาง มันก็มีเขามีหลุดนะครับผมเนาะผมมีผู้ใดเก่งกว่าไผนะครับผมเนาะมีแต่ว่าผู้ใดจะแม่นกว่ากันเท่านั้นนะครับผมมีแต่ว่าผู้ใดจะดวงดีกว่ากันนะครับผมเอาตามนี้นะครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่ปีเตอร์จะเป็นคลิปใดนั่นก็รอติดตามกันนะครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้รับมันด้วย โชคดีกันอีกคือเก่านะครับผมเนาะพี่ๆครับผมเอาผู้ใดยังบ่โชคดีก็โชคดีผู้ใดยังที่โชคดีไปแล้วก็เฮงๆปังๆกันกันไปอีกนะครับผมเอาขอบคุณครับสวัสดีครับผม